ช่วงชีวิตของคนเรา เราคงเลือกไม่ได้นะคะว่าเราจะเจอ กับคนที่เราอยากเจอหรือคนที่เราไม่อยากเจอ เราคงไม่สามารถที่จะเลือกได้ แต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือ เลือกที่จะจำนะคะ จะมีคนบางคนที่เข้ามาในชีวิตเราที่ทำให้เราเก่งขึ้น ทำให้เราพัฒนาตัวเอง ทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีคนบางคนที่เข้ามาในชีวิตเรา ทำให้เรารู้สึก แย่ ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม เราต้องขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตมันไม่ได้ง่าย เวลาที่เรา ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เจอปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย การพลัดพราก การจากลา เราก็จะได้เริ่มรู้ว่าชีวิตมันไม่แน่นอนจริงๆค่ะ ก็วันนี้ก็เลยมานั่งคุยเนาะ เพราะว่า ในช่วงนี้ผู้คนก็ลำบากเนาะ น้ำท่วมเนาะค่ะ น้ำท่วมบางคนก็หดหู่ห่อเหี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แถวบ้านป้อมก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าบ้านป้อมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ หลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราเราคงเลือกไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะมีแสงสว่าง อย่ายอมแพ้นะคะ อย่าท้อแท้ สู้ๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ